สวัสดีค่ะ คุณครูอรนลิน รุ่งโรจน์ คุณครูเล็กสอนวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนรู้วิชาภาษาไทย หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องภัยเงียบ เรามาดูคลิปการเรียนรู้กันนะคะ
เพื่อนๆในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าไม่ว่าเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายต่างยกนิ้วให้กิ่งว่ามีฝีมือในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ระดับแนวหน้าคนหนึ่ง จะไม่ให้กิ่งเก่งได้อย่างไรในเมื่อพี่ทศซึ่งเป็นพี่ชายลูกพี่ลูกน้องซึ่งกำลังเรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เป็นผู้สอนให้จนกิ่งมีความรู้ก้าวหน้าเกินหลักสูตรสามารถซ่อมเครื่องได้บ้าง ถึงแม้กิ่งจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์แต่กิ่งก็ไม่ชอบอยู่หน้าจอนานๆกิ่งกลัวสายตาสั้นสมองไม่ปลอดโปร่งเพราะขาดการออกกำลังกายกิ่งจะใช้คอมพิวเตอร์ก็ต่อเมื่อมีความจำเป็น กิ่งว่างอยู่หรือเปล่าลูกช่วยส่งอีเมลถึงป้ารัฐหน่อยถามป้ารัฐว่าอยากได้อะไรจากเมืองไทยบ้างป้าสุจะไปเดือนหน้าแม่จะฝากไปให้ ป้ารัฐคือพี่สาวแม่ที่ไปทำงานต่างประเทศส่วนป้าสุคือเพื่อนของแม่ซึ่งจะไปเยี่ยมลูกชายที่ไปเรียนอยู่ประเทศเดียวกันกับป้ารัฐ กิ่งก็เป็นธุระจัดการให้แม่อย่างเรียบร้อย
เก่งเก่งช่วย search หาคำอารยชนกับอนารยชนหน่อย
ใช้เวลาไม่นานกิ่งก็สืบค้นข้อมูลออกมาได้ อารยชนคือคนที่มีความสุขตั้งอยู่บนรากฐานของศีลธรรมและกฎหมายคนที่เจริญแล้ว อนารยชนคือคนที่ยังไม่เจริญคนป่าเถื่อน
เก่งเก่งช่วยหา clip art สวยๆมาทำหน้าปกด้วยนะ
เจ้าค่ะนายท่านข้าน้อยรับปฏิบัติ วันหนึ่งพี่ทศกลับบ้านด้วยสีหน้าเคร่งเครียดจนพ่อต้องถามขึ้น
เป็นอะไรไปล่ะทศ หน้าบอกบุญไม่รับเลย สอบตกเหรอ
ก็ยัยป่านเพื่อนผมน่ะสิ ชอบแชทดีนัก เอามาคุยอวดว่าได้แชทกับฝรั่ง แลกรูปกันดู ฝรั่งหล่อเชียว ยัยป่านเห่อมากกว่าได้ฝึกภาษาโต้ตอบกันอีก อันเนี้ยดีจริง ภาษายัยป่านดีขึ้น แต่ที่แย่นี่สิ เฮ้อ
พี่ทศหยุดพูดเกาหัวและหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มขาดจังหวะในการเล่าจนกิ่งทนไม่ได้ แย่ยังไงพี่ทศเล่าเร็วสิ
ฝรั่งมากรุงเทพนัดเจอกัน ยังดีที่ยายป่านชวนยายฟางไปด้วย พอไปเจอเข้าจริง กลายเป็นฝรั่งแก่อ้วนพุงพลุ้ย เอารูปใครมาหลอกก็ไม่รู้ ยายสองคนนั้นก็พูดอะไรไม่ออก เพราะฝรั่งทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ สองคนนี้เลยตกกระไดพลอยโจร ก็บอกว่าอยากกินอาหารไทยอร่อยๆ สองคนนี้ก็พาไป พอกินเสร็จ ฝรั่งตบกระเป๋ากางเกงหาสตางค์ให้วุ่น แล้วบอกว่าทำกระเป๋าสตางค์หาย ทำหน้าตาน่าสงสารขอให้ยายป่านจ่ายไปก่อน แล้วจะคืนให้ทีหลัง ป่านกับฟางต้องเทกระเป๋ามารวมกัน โชคดีที่มีเงินพอจ่ายอ่ะ
โถเอ้ย แล้วนี่ยังจะคบกันต่ออีกไหม
โอ้ย สองคนนั้นน่ะสาบส่งเลย ตอนป่านจะไปเข้าห้องน้ำเจอพนักงานเสิร์ฟเขาเข้ามาบอกว่าฝรั่งคนนั้นน่ะอยู่พัทยาไม่ได้อยู่เมืองนอกหรอก หลอกอย่างนี้มาเยอะแล้ว โชคดีนะที่ป่านพาเพื่อนไปด้วย ไม่งั้นคงถูกหลอกไปทำไม่ดีไม่ร้ายแน่ ตอนนี้ตำรวจกำลังจับตาดูอยู่ รู้ไหมว่ายายป่านน่ะคว้าข้อมือยายฟางเพ่นตัวเปลวไม่ต้องล่ำลา ชาตินี้อย่ามาเห็นหน้ากันอีกเลย เก่งระวังนะ อย่าไปเที่ยวแชทกับคนแปลกหน้า ถ้าเกิดมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลขึ้นแล้วก็บอกพี่แล้วจะจัดการให้
กิ่งนั่งเงียบไม่อยากบอกใครว่ากิจกรรมสุดท้ายที่กิ่งชอบทำเมื่ออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็คือการเข้าห้องสนทนาทางเว็บไซต์ เริ่มแรกกิ่งจะสนทนากับพี่ต่ายลูกป้ารัฐเป็นประจำแล้ววันดีคืนดีก็มีคนเข้ามาแทรกร่วมสนทนาด้วย จ๊ะเอ๋ขอคุยด้วยคนนะคะชื่อเจี๊ยบค่ะเรียนอยู่ปีสองรักเด็กชอบฟังเพลงไม่โกหก เราเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะ ตั้งแต่วันนั้นมาทั้งสามคนก็สนทนากันเป็นประจำ แต่ตอนหลังพี่ต่ายห่างไปหน่อยเพราะเรียนหนักพี่เจี๊ยบใจดีมาก รักเด็กจริงอย่างที่ว่ามีคำแนะนำสั่งสอนที่ดีๆให้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหากับเพื่อนหรือการเรียน เรื่องเพื่อนชื่ออ้อนั่นพี่ว่าน้องกิ่งเฉยๆไว้ดีกว่าเดี๋ยวพอเขาหายโกรธเขาก็กลับมาดีเหมือนเดิมแต่ถ้าน้องกิ่งยิ่งโกรธตอบเรื่องจะไปกันใหญ่นะ เชื่อพี่เถอะ จริงอย่างที่พี่เจี๊ยบว่าพอกิ่งทำตามคำแนะนำอ้อก็โทรมาขอโทษคืนดีเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบกิ่งอยากรู้ความหมายของคำว่าคนเจริญกับคนโง่พี่เจี๊ยบหาให้กิ่งหน่อยได้ไหมคะ สบายมากพี่บอกได้เลยพี่เพิ่งอ่านหนังสือของหลวงพ่อปัญญามาท่านบอกไว้ว่า คนเจริญย่อมรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หมั่นหาความรู้ใส่ตนแต่คนโง่ใช้เวลาว่างด้วยการนอนหลับคุยแต่เรื่องไม่เป็นสาระ โอ้โห สุดยอดเลยพี่เจี๊ยบ กิ่งมีแต่พี่ทศเป็นพี่ชายกิ่งจึงยึดพี่เจี๊ยบเป็นพี่สาวอย่างเหนียวแน่นแม้ไม่เคยเห็นตัวจริงได้แต่ส่งรูปให้ดูกันแต่แปลกที่รูปพี่เจี๊ยบจะเห็นหน้าไม่ค่อยชัด ซึ่งพี่เจี๊ยบบอกว่าเป็นการถ่ายรูปแบบศิลป์ กิ่งไม่เคยมีความลับใดๆกับพี่สาวคนนี้ในบ้านมีเรื่องอะไรพี่เจี๊ยบรู้หมด พี่เจี๊ยบวันนี้กิ่งนับสตางค์ในกระปุกออมสินพี่เจี๊ยบเชื่อไหมกิ่งมีเงินตั้งเกือบหกพันแน่ ตั้งแต่วันนั้นพี่เจี๊ยบหายไปไม่มาเข้าห้องสนทนาเหมือนเคยกิ่งเหงามากเคยคุยกันอยู่ทุกวันหลังจากหายไปสองอาทิตย์พี่เจี๊ยบก็กลับมา แม่พี่ไม่สบายมากลำพังเงินเดือนพ่อไม่พอค่ายาพี่ต้องไปทำงานพิเศษแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ แม่จะผ่าตัดอาทิตย์หน้าด้วย พี่ไม่รู้จะทำยังไง พี่เจี๊ยบเอาเงินของกิ่งไปรักษาแม่ก่อนไหม กิ่งผู้บริสุทธิ์แสดงความมีจิตใจดีเอื้อเฟื้อแก่ผู้ลำบาก พี่เจี๊ยบปฏิเสธเสียงแข็งอ้างความไม่เหมาะสม ผู้ใหญ่จะมาเอาเงินเด็กได้อย่างไรพูดกันอยู่นานสุดท้ายกิ่งก็ชนะ ตกลงพี่รับก็ได้แต่กิ่งต้องให้พี่จ่ายดอกเบี้ยนะพี่จะรีบหาเงินมาคืนกิ่งให้เร็วที่สุด แล้วพี่เจี๊ยบก็อธิบายวิธีการโอนเงินผ่านธนาคารด้วยเครื่องฝากอัตโนมัติ เรื่องนี้ไม่ยากสำหรับกิ่งเพราะกิ่งเห็นแม่โอนเงินไปให้คุณยายหลายครั้ง หลังจากโอนเงินไปแล้วจนเวลาผ่านไปสามเดือนก็ไม่มีการตอบรับกลับจากพี่เจี๊ยบ กิ่งคงถูกหลอกแน่ๆ แล้วกิ่งก็เล่าเรื่องให้พี่ทศฟังพี่ทศไม่ดุน้องสาวแม้แต่คำเดียว
โชคดีแล้วที่กิ่งไม่เป็นอะไร เสียเงินแล้วก็เสียไป หาใหม่ได้ แต่ถ้ากิ่งต้องเสียตัวหรือเสียชีวิต ครอบครัวเราคงทนไม่ได้แน่ ภัยมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง มันมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่ทันได้ระวัง ถือเป็นบทเรียนแล้วกันนะน้อง
จริงๆอย่างที่พี่ทศว่าเงินทองของนอกกายถ้าไม่ตายเสียก็หาได้แต่ที่เสียใจและเสียดายคือความดีที่มีให้ถูกภัยเงียบเข้ามาทำลายโดยไม่ทันตั้งตัว
นักเรียนได้รับความรู้จากคลิปหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องภัยเงียบกันแล้วนะคะ การเรียนรู้จากคลิป เป็นส่วนประกอบของการเรียนแต่ละหน่วยการเรียนรู้เท่านั้น นักเรียนต้องศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมและต้องอ่านหนังสือเรียนภาษาพาที ทำใบงานแบบฝึกแต่ละหน่วยการเรียนรู้อย่างถูกต้อง และเขียนด้วยตัวบรรจงอย่างสวยงามส่งคุณครูนะคะ เพื่อเป็นคะแนนในการเรียนแต่ละหน่วยการเรียนรู้ และพบกันใหม่ในคลิปการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ สวัสดีค่ะ